ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคิวในเกม Identity V อีกแล้ว อยากจะบอกว่าคลิปนี้เดี๋ยวคิวไปอัดตอนเอรันไลฟ์มานะคะกะว่าเออเอาเสียงสดไปตัดแล้วจะได้ไม่เหนื่อยมาก แต่ประเด็นคือตอนคิวอ่าอัดคลิปเปิดกาชากับเอรันนะคะ คิวลืมเปิดไมค์
ตบไปเลย ตบตบไปเลยไปเลย ตบไปเลย ตบตบไปเลยไปเลย
เอาล่ะ ยังไงก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่นาเกลือเดอะซีรีส์สำหรับลูกแก้ว ซี โอ เอ ใหม่ด้วยนะคะทุกคน ถึงมันจะเริ่มมาก็เละเทะแล้วก็เถอะ แล้วในลูกแก้วนี่เดี๋ยวก็มีถึง ห้า skin ด้วยกันนะคะ มาเริ่มจากซ้ายไปขวาเลย skin แรกก็คือ skin ของน้องเอมิลนั่นเอง โอ้ย taste ดีเวอร์ จะไปจกปูนกับสาวที่ไหนใส่ skin ที่ไปสาวให้จกแน่นอน หมายถึงปูน แล้วก็ skin ต่อไปผู้บุกเบิกของนักแต่งเพลงนั่นเองนะคะ แม่งเอ้ย skin นี้มองไกลๆฉันนึกว่าน้องข่าว แล้ว skin ถัดไปเป็นของพี่อาชีนั่นเองนะคะทุกคน มีสัตว์เลี้ยงส่วนตัวด้วย แต่ประเด็นของ skin นี้ก็คือ <laughs> เข็มจะยาวไปไหนวะ โอ้โห ยาวขนาดนี้แทงคนไข้ทีเดียวคนไข้ขิดนะคะ แล้ว skin สีม่วง skin สุดท้ายก่อนที่เราจะไป skin ทองนะคะ ก็เป็นของคุณหมอเอด้านั่นเองเนาะ skin ผัวหล่อขนาดนี้ skin เมียก็ต้องไม่น้อยหน้าจริงไหม เอาละค่ะ แล้วก็ skin สุดท้ายเป็น skin ทองของพี่หมึกของเรานั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งชื่อ skin ก็คือเจ้าแห่งภัยพิบัติ สวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามีหัวนมหกเต้า และนั่นก็คือ ห้า skin ทั้งหมดที่มีในลูกแก้ว ซี โอ เอ เซตนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้สตาร์เดอร์จะล้างตู้หรือเปล่า Let's go
A few minutes later.
เอาละค่ะก่อนอื่นเลยเรามีลูกแก้วฟรีทั้งหมด สิบสี่ ลูกนะคะทุกคนเราจะมาเริ่มเปิด สิบ ลูกแรกกันก่อน เออเหอะสิบลูกแรกเปิดมาก็รู้เลยว่ารอบนี้กูเกลือนะโอ้โห อะไรวะเนี่ยชื่อ skin เหลืองเย่อหยิ่ง ใครเป็นคนแต่งชื่อ skin นี้ครับแหม อันนี้เขียวพงไพรขอร้องแหละช่วงนี้ dev น่าจะรักธรรมชาติจัดเลยนะครับเนี่ยแหม อ่ะแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็เหลือเศษแค่สี่ลูกนะ ยังไงก็เปิดเปิดไปเถอะเนาะ นี่แต่เรามาเปิดในหน้าของ ซี โอ เอ กันเลยดีกว่านะหน้าจอสวยกว่าเยอะเลยมา เอาละค่ะทุกคนไปสี่ลูกต่อไป Let's go it down it โอ้โหน่าจะดาวจริงดาวไปเลยจ้าโอ้โหอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเออทุกคนคะเกมไอเดนมีตัวละครนี้ด้วยเหรอคะ อ่ะล้อเล่นกับทุกคนเด๋อล้อเล่นเด๋อแค่จะบอกว่าบทมันน้อยมากจนลืมไปแล้วว่ามีตัวนี้ด้วย เอาล่ะอย่าไปรอสิบลูกต่อไปกันเลยทุกคน let's go โอ้โห มันจะเกลือตั้งแต่โอ้โหอะไรวะเนี่ย skin เหลืองสดใสของเชียร์ลีดเดอร์สรรหาตั้งนะ skin เนี่ยฮะแล้วก็อะไรเนี่ยยุแย่ของจิตรกร <laughs> นอกนั้นก็ภาพโปรไฟล์นะคะโดยเฉพาะเสมียนโอ้โหภาพโปรไฟล์นี่คือเด่นมากแล้วก็เป็นท่าตะโกนของสมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อ smiley face ที่เป็นเซอร์นะแล้วก็นักข่าวกับมุมมองที่แตกต่างเออภาพโปรไฟล์มันก็สวยดีอยู่หรอกแต่ก็ไม่ได้อยากได้เยอะขนาดนี้เข้าใจไหม เอาละค่ะทุกคนแล้วก็สิบลูกต่อไปกันดีกว่าอย่าได้รออย่าได้เสียสีทองมาสีทองโอ้สี ฟ้าวันนี้มันจะออกแต่สีฟ้าหรือไงวะเนี่ยอุ้ยอะไรอะกลไกฟันเฟืองของลักกี้กา <laughs> แต่กินแม่งนางโง่ชิบหายเลยแล้วก็โอ้โหข่าวขี้ขาดของนักบินยังมีพี่ในเกมอยู่แล้วถามอย่างนี้ดีกว่า แฮชแท็ก save นักบินนะคะป่าควรจะมี skin สวยๆเด่นๆเยอะกว่านี้เพราะทุกวันนี้เนี่ยบทแกจืดจางมากค่ะเอาล่ะโอเคสิบลูกต่อไปกันเลยดีกว่าสิบลูกต่ออุ้ยทองทอง skin อะไร skin อะไร skin skin เย้ วิวมาก่อนเพื่อนเลยผู้ป่วยเคสหายาก เอ้ยไม่ใช่เคสผู้ป่วยหายากถ้าจะหายากขนาดนี้ตายเลยก็ได้นะเอมิวอ่ะอ่ะล้อเล่นรักดอกจึงหยอกนะเอมิวลูกโอเคทุกคนในที่สุดเราก็ได้ skin แรกของเรามาแล้วนะคะเดี๋ยวคิวขอเช็คก่อนว่าคิวเปิดลูกแก้วฟรีได้หรือยังโอ้โหยังไม่ได้เลยค่ะทุกคนเตี้ยมันไม่ถึงอ่ะ อ่ะถ้าไม่ถึงก็ช่างมันไปก่อนเรากลับมาเปิดกันต่อดีกว่านะอ่ะสิบลูกต่อไป อ่ะโอ้โหฟ้ามาขนาดนี้ฟ้าก็คงจะไม่รักพ่อแล้วล่ะค่ะแล้วทำไมนักแต่งเพลงมันเยอะจังวะเนี่ยโปรไฟล์เนี่ยโอ้โหตู้ skin limited มันหรือเปล่าก็ไม่ใช่อ่ะอ่ะช่างมันดีกว่าปะเปิดสิบลูกต่อไปกันดีกว่าทุกคนอ่ะสิบลูกต่อไป ทองจงมาทองจงมาทองจงมาโอ้ วันนี้กูหน้าฟ้าไปหมดแล้วโอ้โหอะไรอะข่าวทางการของนักข่าว มีข่าวในพระราชสำนักไปค่ะ <coughs> อะไรอะไรเมื่อกี้ใครพูดอะไรไม่มีนะไม่มีนะคะทุกคนหูฝาดเนาะเออว่าแต่คิวได้ลูกแก้วฟรีหรือยังเนี่ยคือต้องออกไปเช็คเรื่อยๆเลย กลัวพลาดลูกแก้วฟรีขอคิวดูแป๊บนึงนะทุกคนเอาเพิ่งสามร้อยเองเหรอมันยังไม่ถึงเลยอ่ะทุกคนมันต้องได้สี่ร้อยก่อนนะอ่ะไปไปเปิดต่อแล้วกันเดี๋ยวคิดว่าคิวเปิดหน้านี้เลยคิวขี้เกียจสับไปสับมาแล้วอ่ะไปค่ะสิบลูกต่อไปสิบลูกโอ้โห ทองให้กูดีใจหน่อยก็ไม่ได้โอ้โห skin แม่งอะไรอ่ะอาชี skin ดอกระฆังสีฟ้าจ้า ทุกวันนี้ยังฟ้าไม่พออีกเหรอโอ้โหโอ้โหโดดโดดเด่นโดดเด่นเกินไปแล้ว skin คุณป้าเนี่ย เอาละค่ะกดกันต่อดีกว่านะอุ้ยอุ้ยทองมาทองมา skin อะไรเอ่ย skin skin เฮ้ย skin อาชีมาแล้วเย้ โอ้โหดูบ้องพี่เขา <laughs> น่ากลัวชิบหายเลย เอาไปฟาดทันทันร้องไห้อะเนี่ย เอาล่ะกดใส่ไว้ก่อนแล้วค่อยไปรีวิวที่หลังนะคะโอ้โหแล้วดูสติกเกอร์ดิแก ตู้นี่แม่งสติกเกอร์ชัดๆเอาล่ะค่ะสิบลูกต่อไปสิบลูกต่อไปทองไหมเออเหอะไม่ทองเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยออกทองเบิ้ลให้หน่อยเลยนะสงสัยต้นปีนี้เนี่ยเราจะไม่มีดวงแล้วว่ะทุกคนอุ้ยเอ้ยโปรไฟล์นี้น่ารักอยู่นะเออเลิกบ่นก็ได้อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้เอ๋เอาละค่ะไหนดูซิเอายังไม่ได้ ทำไมลูกแก้วฟรีมันได้ยากจังเลยเนี่ยฮะโอ้โห สภาพเออโอเคไปเราไปรับลูกแก้วฟรีกันก่อนเลยแล้วกันนะคิดว่าตอนนี้น่าจะได้แล้วนี่ยืนยัน มาแล้วก็ไปแลกลูกแก้วกันดีกว่าโอเคเอามาเลยสิบลูกค่ะเหมาค่ะ โอเคไปสีทองเออ มึงให้กูลุ้นหน่อยก็ได้นะ อย่างน้อยมึงออกทองให้กูลุ้นหน่อยก็ได้นะ โอ้โห มุมมองที่แตกต่าง สาบานว่าที่เป่านั่นขลุ่ย เออทุกคนข้าคิดว่าโปรไฟล์ฉีมันแปลกๆ มันไม่ได้เป่าขลุ่ย
A few minutes later.
โอเคแปดสิบลูกต่อไป เฮ้ยจะ จะการันตียังวะเนี่ย ลืมเช็คด้วย อ้าฮะ อุ๊ย อะไรอะศรัทธาวันโลกาวินา <laughs> จ้า อะไรแดงมั่นใจ โอเคเนาะ แดงมั่นหน้าแหละ ฉันว่า แล้วภาพโปรไฟล์ฉีมุมที่แตกต่างอีกแล้ว คือแบบ <laughs> คิวชอบอะเดี๋ยวคิวเอาไปตั้งเป็นโปรไฟล์ดีกว่า หน้าแม่งได้มาก อ่ะไปไปไปเก็บเศษเกลือมาไหนดูซิเปิดอีกสิบแปดชิ้น แสดงว่าอันนี้ถ้าไม่ทองก็นี่ไง ทองออกแล้ว ใน skin เย้ นี่ผู้บุกเบิกของนักแต่งเพลงอุ้ยใช่ค่ะทุกคนใช่เลยอะมองไกลๆก็คือน้องคาวเลยอะถ้าเอามาวิ่งด้วยกันนี่คือฉันแยกไม่ออกจริงๆนะเนี่ยอายืนยันไปก่อนแล้วก็ ความเอ้ยไม่ใช่ครามเศร้าโศก <laughs> เรานี่แหละจะเศร้าโศกตอนเนี้ย อ่ะไปค่ะทุกคนไปเปิดกันต่อเลยดีกว่าอ่ะสิบลูกต่อไป ทองจงบะทอง โอ้โหแม่งวันนี้ไม่ได้มากับดวงจริงๆนะโอ้ยแดงหลงไหลของนิกกี้มินาช is that you นิกกี้ ฮ่านี่มันก็เพิ่งจะต้นปีเองนะที่เอาดวงไปทำอะไรหมดวะเนี่ยดวงปีนี้เนี่ย อ่า ได้หมดแล้วด้วยประเด็นได้หมดเออเกลือล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยแก้วฟรีก็ยังไม่ได้ขาดอีกตั้งร้อยเก้าสิบห้าแต้มแม่งเอ้ยเอ้ยมาแล้วว่ะจังอะจังอะเออมา skin เอด้ามาแล้วนักสำรวจวันสิ้นโลกอุ้ย skin เสื้อหนังอันนี้คือคิวชอบมากอะใส่ไว้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปรีวิวทีหลังไอ้ ทีนี้ก็เหลือแค่ skin ของพี่หมึกแล้วใช่ไหมโอเคหนึ่งสองสามสี่โอเคเหลือแค่ skin ทองแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ากว่า skin ทองจะออกเนี่ยคิวจะหมดตูดหรือว่าล้างตู้ไหมวันนี้ อ่ะไปค่ะเปิดต่ออย่าได้รออย่าได้เสียเอ้ยโอ้โห ไม่คิดจะออกไวๆให้กันหน่อยเหรอ แม่งได้หมดแล้วด้วยโอ้โหเกลือล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลยมีแต่เกลือเท่านั้นโอ้ my god โอ้ คิวเหนื่อย <laughs> ทำไมวันนี้เปิดกาชาแล้วมันรู้สึกเหนื่อยแปลกๆวะเนี่ยอ่ะต่อไปทุกคนต่อไป let's go โอ้ คือ <laughs> เกลือขึ้นมายันคอแล้วเนี่ยจู่ๆก็รู้สึกว่าไตทำงานหนักแบบไม่มีสาเหตุ โอ้ยมีแววว่าอาจจะล้างตู้นะคะทุกคนตอนนี้คิวเหลือแค่ ห้าพัน กระดุมนะคิวไม่แน่ใจว่าคิวต้องไปเติมเพิ่มหรือเปล่าอ่ะ เอแต่ว่าลูกแก้วฟรีของเราได้ครบยังวะทุกคนขอเช็คก่อนอ่านี่ไงได้แล้วมาของฟรีเอาหมดค่ะช่วงนี้ <laughs> อะไรฟรีได้ฟรีหมดนะมาเลยสิบลูกทุกคนคิดว่าสิบลูกฟรีเนี่ยจะได้หรือเปล่าอ่ะให้ทายอ่ะงั้นคิวกดเลยละกัน โอ๊ยอะไรกันครับเนี่ยแม่งเกลือล้วนๆปวดหัวว่ะ ตอนนี้เนี่ยเปิดอีกหนึ่งชิ้นจะได้รับไอเทมระดับ A ขึ้นไปอย่างแน่นอนงั้นก็เปิดหนึ่งเลยละกัน เผื่อได้ทองจะได้เลิกๆเลยเออขอ skin ทองได้ไหม skin ทอง skin อะ หนูจะออกมาทำไมเยอะแยะลูกโอ๊ยอะไรกันครับเนี่ย
A few minutes later.
ใกล้แล้วนะทุกคนใกล้แล้วนะคะใกล้นี่หมายถึงใกล้ล้างตู้แล้วนะคะ เออไม่ออกสักทีอะโอ้ย แม่งเลยทั้งตู้นี่คือได้หมดแล้วยกเว้น skin ทองเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอเค อีกยี่สิบห้าลูกคิวจะล้างตู้แล้วนะคะตอนนี้ทุกคนโอ้ เออ อ่ะเปิดต่อไปกันเลยดีกว่านะคิวว่า เบื่อว่ะ อีกสิบห้าชิ้นจะได้รับไอเทมระดับ S อย่างแน่นอนถ้าสิบลูกนี้คิวไม่ได้ ถ้าสิบลูกนี้คิวไม่ได้ แสดงว่าดวงมังกุฎแล้วแหละเด้อนะอ่ะไปเปิดกันดีกว่า skin ทอง skin จุบ ทุกคนคะ เปิดอีกห้าลูกจะได้รับ skin ระดับ S อย่างแน่นอน แต่ว่าความเป็นสตาเดอร์อย่างเราแล้วเราต้องการเกลือเอาไปแลกของนะคะ เกลือเรามีหมื่นสองเราอยากได้อะงั้นเราขอเปิดสิบลูกแม่งไปเลยแล้วกันนะถือว่าถือซะว่าทิปให้ dev นะคะทุกคน คิวขอเปิดเลยสิบลูกการที่เราทิปให้ dev ตั้งแต่ต้นปีขนาดนี้ลูกแก้วซีซั่นต่อไปเนี่ยขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะ ได้มาแล้วทุกคนเฮ้ยแม่งดันได้เบิ้ลมึงมาได้เบิ้ลอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้โหที่อย่างนี้เราเสือกได้เบิ้ลแต่ก็ <laughs> กูดีใจก็ได้ดีใจจังเลยทุกคน ได้ skin ทองแล้ว กูลบเกมทิ้งตอนนี้เลยได้ไหม
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ